สาหังภันเต
สุจิระปรินิพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ปัปพัชชังมังพันเต
ปัปพัชชังมังปเต
สังโฆทาเรตุ
สังโฆทาเรตุ
อัจฉตะเค
อัจฉตะเค
ปานุเปตัง
ปานุเปตัง
สรณังคตัง
สรณังคตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก
ขอพระสงฆ์จงจำ
ขอพระสงฆ์จงจำ
ข้าพเจ้าไว้ว่า
ข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นผู้บวชในพระธรรมวินัย
เป็นผู้บวชในพระธรรมวินัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
เป็นสรณะตลอดชีวิต
เป็นสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป